ก็วันนี้ก็สายๆครับผมก็แพ็คของ รถหัวลากส่ง ก็ เชียงรายครับผมวันนี้ ซึ่งของออเดอร์ของเดือนสิงหานี่ครับผม ก็ใครสนใจก็ทัก เข้ามาครับผม กับงานหัวลากซิ่ง หรืองาน ใหม่โปรเจกต์ใหม่ผมก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆครับ ว่าจะตอบโจทย์กับคนพิการเราไหม หรืออะไรผมก็จะทดลองทดสอบใช้ เพิ่มเวอร์ชันให้มันสะดวกสบายกว่า ในการใช้งาน จริงครับผม ก็ราคาย่อมเยาครับผมไม่แพง แล้วก็อยู่ได้ ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ใครสนใจก็ทักมาครับผม 08518679 3 ช่างปิญาหัวลากซิ่งครับผม วันนี้ก็จะส่งกันครับผม วันนี้ก็คงจะพักผ่อน กับเรื่องงานการช่างไปก่อนสักวันหนึ่งครับผม ขอบคุณครับ ก็พร้อมจัดส่งครับผม ก็ตามที่อยู่ครับผม คุณอาทิตย์ วงคำ33 หมู่ 2 บ้านห้วยขี้เหล็ก ป่าช้างเวียงอำเภอเวียงเชียงรุ้ง เชียงราย ครับผมศูนย์ ก็ รอรับได้ครับผม ขอบคุณสำหรับงานการช่างครับผม